ดิฉันชื่อสะอิ่งประกอบผลนะคะ เป็นประธานกลุ่มแม่บ้าน ชุมชนหนองแหนหมู่ 6 ค่ะ จัดกลุ่มขึ้นมานี่ได้งบจากเทศบาล แล้วก็มาจัดทำเป็นสอนป้านะสอนฟรีให้คนมาเรียนเยอะเรียนสัก30 คนนะคะ แต่ว่าตอนนี้เหลือจัดกลุ่มประมาณ 10 คนค่ะ จะออกมาทำแล้วก็ขายหน้าบ้านที่ร้านเจ๊แมวถนนไบพาสนะคะ ขายแทบทุกวันนะคะ มีวันละอย่างสองอย่าง ขนมมีอยู่ 5-6 อย่างที่ทำประจำนะคะ นอกนั้นก็แล้วแต่คนสั่งนะคะ บางวันก็ทำเป็นพัน บะแปบนี่อร่อยมากก็ใช้มะพร้าวน้ำหอมอย่างเดียว มะพร้าวใหญ่เราไม่ใช้นะคะ เพราะว่าไม่อร่อยค่ะ ไม่หอม ก็มีคนมาสั่งเยอะออเดอร์กันเยอะ ชื่อป้าอิ่งเรียกกันง่ายๆป้าอิ่ง หรือว่าร้านเจ๊แมวอะไรเงี้ยเขาจะรู้อยู่สองอย่างค่ะได้ก็มีเบอร์โทรค่ะ 0831184439 ที่ทำอยู่นี้ป้าน่ะเป็นคนค้าขายมาแล้วก็ทำขนมเนี่ยมานานแล้ว ไม่ได้จัดกลุ่มนะคะทำขายคนเดียวที่บ้านทีนี้ทางป้าก็ไปเป็นประธานชุมชนมา2 สมัย เพิ่งหมดวาระไปเมื่อ 57 เนี่ยก็ให้คนอื่นเป็นบ้างเพราะว่าเราอะเป็นมา2 สมัยก็ให้โอกาสคนอื่นบ้างนะแล้วก็มาทำกับเทศบาลก็เป็นกลุ่มใหญ่ได้งบมา ตอนนั้นป้าไม่มีงบก็เปิดสอนไม่ได้ เพราะเปิดสอนนี่ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะนะคะ ต้องซื้อทุกอย่าง ก็ได้มาสอนเป็น 30 คน ก็จบไปเมื่อปีที่แล้วค่ะ ไม่หวงเลยค่ะ เพราะว่าสูตรน่ะบอกหมดเลยค่ะ ใครมาถามนี่บอกหมดเพื่อเป็นอาชีพเป็นทานวิทยาทานให้เขาไปทำมาหากินกันป้าน่ะไม่เอาไว้คนเดียวหรอก บอกใครจะไปทำนาไปทำเลย เอามาขายให้ป้าก็ยังได้ไทยเนี่ยแล้วใครมาเรียนนะสอนฟรีหมดเวลานี้ก็ยังเปิดสอนอยู่ เพราะว่ามีงบของเทศบาลมาอุดหนุนยังอยู่นะคะ เครื่องไม้เครื่องมือก็มี แต่ความรู้ป้ามีป้าบอกหมด ไม่ต้องไปซื้อไปขาย เพราะอยู่ขนมไทยนะไม่มีสารกันบูดอย่างหนึ่งขนมอย่างอื่นมีนะ ที่เขาใส่นึ่งขนมปังอะไรเนี่ยมีแต่สารกันบูดเยอะ มันไม่ดีแต่ขนมไทยไม่มี เป็นหลักคือน้ำตาลแป้งกะทิ3อย่างเอง ขนมไทยทุกอย่างต้องใช้3อย่างนี้ ถ้าไม่มี3อย่างนี้ทำขนมไทยไม่ได้ ให้เป็นประโยชน์ได้ ถ้าแม่เนี่ยหัดให้ลูกทำเสาร์อาทิตย์ช่วยแม่นะหนู หนูตัดไม้กัดให้แม่ หนูเช็ดใบตองใบตองต้องเช็ดให้สะอาดเนี่ยให้ลูกทำลูกเนี่ยจะปลูกฝังว่าแม่ทำขนมไทยนี่ติดมาจากยายนะยายสอน แม่ที่จริงแม่ทำงานนอกแต่ยายเนี่ยจะสอนให้เราทำ ขนมไทยเนี่ยปอบแปบเนี่ยเป็นขนมโบราณขนมต้มโบราณจะเข้าพิธีนะไหว้ศาลตั้งศาลเจ้าที่ไหว้พระพรหมต้องใช้ขนมต้มต้มขาว แต่ต้มแดงก็มีอีกอย่างหนึ่งต้มแดงมีน้ำแต่ใส่มะพร้าวด้วยอันนั้นเข้าพิธีขนมอ่ะจะใช้คู่กัน ถ้าใครจะตั้งศาลหรือทำไหว้บายศรีต้องมีขนมต้มนะต้มแดงต้มขาวต้องมี ขนมฟักทอง แป้งข้าวเจ้า2ส่วนนะคะแล้วก็ แป้งมัน1ส่วนกะทิ2ส่วน น้ำตาล2ส่วนค่ะเกลือสักนิดหน่อยค่ะตาม ความชอบว่าเค็มนิดหน่อย แล้วก็เอามา ผสมกันแล้วก็เค้า นะคะ ฟักทองปอกแล้วเอาไปนึ่งนะคะ นึ่งแล้วก็เอามาตำให้ละเอียดแล้วก็มาเค้ากับแป้งค่ะแล้วก็ใส่มะพร้าว มะพร้าวนี่ต้องเป็นมะพร้าว แบบอ่อนหน่อยนะคะ มะพร้าว แบบอ่อนหน่อยแล้วก็ใส่ลงไปเค้ากันให้ส่วนผสมเนี่ย ผสมลงไปให้มันได้ ไม่ต้องเหลวมากเดี๋ยวเหลวมากแล้วจะห่อไม่ได้ค่ะห่อไม่ได้ก็เอาพอประมาณนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ นึ่งเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะใช้เวลา15 นาทีค่ะนึ่งนะคะ ก็สุกเป็นอันว่ารับประทานได้ค่ะอร่อยมาก